สวัสดีค่ะพบกับรายการมาดามพามูนะคะสำหรับวันนี้รายการมาดามพามูเนี่ยก็จะพามาทัวร์พามาชมเรื่องราวของเทศกาลนวราตรีนั่นเองค่ะเป็นการเฉลิมฉลองของพระแม่ทุรคาฉลองชัยชนะนั่นเองนะคะโดยใจความสำคัญเนี่ยของเทศกาลนวราตรีในปีนี้เขาบอกไว้ว่าเทศกาลนวราตรีเป็นเทศกาลสำคัญของคนในศาสนาฮินดูที่เฉลิมฉลองชัยชนะของความดีเหนือความชั่วร้ายนั่นเองค่ะเป็นการบูชาพระแม่ทุรคาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งสตรีศักดิ์สิทธิ์ซึ่งความหมายของคำว่านวะแปลว่า9และราตรีแปลว่ากลางคืนนั่นเองค่ะรวมกันก็คือเทศกาล9คืนและอีก10วันนั่นเองค่ะที่มาเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเฉลิมฉลองชัยชนะของพระแม่ทุรคาที่ ทรงต่อสู้และสังหารอสูรควายมหินสาสูรนั่นเองค่ะเพื่อกอบกู้ธรรมะนั่นเองตลอด9คืนผู้ศรัทธาจะบูชาพระแม่ทุรคาใน9ปางที่แตกต่างกันโดยแบ่งเป็น3ช่วงหลักเพื่อบูชาพระแม่3องค์นั่นเองค่ะ3วันแรกบูชาพระแม่ทุรคาเพื่อทำลายอุปสรรคและความชั่วร้ายภายใน3วันกลางบูชาพระแม่ลักษมีเพื่อขอพรความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์3วันสุดท้ายบูชาพระแม่สารวดีเพื่อขอพรเรื่องสติปัญญาและความรู้นั่นเองค่ะส่วนวันสุดท้ายคือวันที่10เรียกว่าวันชัยทัศมิตรเป็นวันแห่งชัยชนะอย่างสมบูรณ์นั่นเองค่ะโดยภายในกิจกรรมเนี่ยก็จะมีการสวดมนต์ถือศีลอดพิธีบูชาองค์เทพการเต้นรำพื้นเมืองเช่นกาปาและดันดียาลาในอินเดียตะวันตกและมีการจัดขบวนแห่เทวรูปในหลายพื้นที่เช่นที่วัดพระศรีมหาอุมาเทวีหรือวัดแขกสีลมนั่นเองค่ะโดยเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองครั้งนี้พลังแห่งอำนาจและชัยชนะของพระแม่ทุรคาจะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วงของทุกปีหรือจะเป็นในช่วงของเดือนตุลาคมของทุกปีนั่นเองนะคะจะมีซุ้มอะไรบ้างที่มาจัดเทศกาลในครั้งนี้บ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ชื่อเอ็มครับซุ้มก็คือมาจากสะพานใหม่ครับซอย 69/2 เรือนเจ้าแม่ศรีจำปาครับเราก็ตั้งซุ้มมาปีนี้เป็นปีที่ 17 แล้วก็เปิดโรงทานมาให้กินฟรีตลอดโรงทานจะอยู่ทางด้านนี้ใช่เริ่มตั้งแต่อายุ 14 ตั้งมาสมัยก่อนเราไม่มีเงินเนาะ ต้องพูดเลยสมัยก่อนเราไม่มีเงินเรามีเงินมาวัดแขก50 บาทความที่เราไม่มีเงินอ่ะก็กลายเป็นเราขอพรให้เราสำเร็จมรรคผลในทุกๆเรื่อง ก็เกิดความสำเร็จต่อชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นพวกธุรกิจเรื่องต่างๆใดๆก็ทำให้เกิดความสำเร็จกับชีวิตเราก็เลยมีความนับถือและศรัทธาพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีครับบางปีก็แล้วแต่ความรู้สึกความจัดสรรของเรามากน้อยแต่ก็จะไม่ลดหลั่นลงไป จะยืนหยัด เป็น step step อยู่ทุกๆปีครับเรื่องจากความรู้สึกบางปีก็จะเป็นแม่กาลีครับบางปีก็จะเป็นแม่มหารัศมีบางปีก็จะเป็นพระศิวะแล้วแต่เราจะหมุนเวียนองค์ใน สำนักออกมาเพื่อให้คนได้กราบไหว้บูชาว่างั้นเถอะองค์ประธานหลักปีนี้ก็คือจะเป็นพระศิวะครับกับพระศรีมหาอุมาเทวีวราตรีเนี่ยใน9 คืนเนี่ยนะครับเราก็จะบูชาปฏิบัติขอพรเจ้าแม่ แล้วก็บางคนก็จะถือศีลทานมังสวิรัติบางคนก็ทานเจมันเป็นเหมือนการบูชาเหมือนการปฏิบัติอย่างหนึ่งบางคนเขาก็ เชื่อนะแต่บางคนเขาก็ไม่เชื่อมันห้ามกันไม่ได้เนาะมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลก็คือบูชาแม่รัศมีกับพระแม่กาลีครับ ในทุกๆวันอย่างหน้าสำนักเนี่ยก็จะมีพระแม่กาลีกับแม่รัศมีองค์ใหญ่ซึ่งแขกเนี่ยพวกแขกอินเดียเนี่ย จะมาทำข้าวแล้วก็จะมาบูชาเจ้าแม่เนี่ยทุกเช้ากลางวันเย็นใช่ห้ามพลาดครับ มันเป็นการภาวนาอย่างหนึ่ง อันดับแรกเลยคือความศรัทธาเราต้องมีความศรัทธาบางคนเนี่ยไม่ได้ศรัทธาอย่างใจจริงศรัทธาเพื่ออยากได้อยากสำเร็จแต่ไม่ก็แบบเหมือนตามกระแสอะบางคนส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับอยากให้ศรัทธาด้วยใจแล้วก็ตั้งมั่นตั้งจิตในการทำความดีเยอะๆทุกอย่างจะประสบความสำเร็จเองครับหนึ่งความศรัทธาเนี่ยแล้วก็ผู้มูอาจารย์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันมีได้หลายรูปแบบบางคนมาด้วยความศรัทธาบางคนมาด้วยหากินบนศรัทธาแต่อย่างผมไม่ได้มาหากินบนศรัทธาครับคือเราทำสัมมาอาชีพของเราเพื่อได้เงินจากปัจจัยตรงนั้นเพื่อมาแจกโรงทานเพื่อมาทำอะไรตรงนี้อย่างนี้มากกว่า เราจะไม่สร้างความเชื่อเพราะว่าศรัทธากับงมงายเนี่ยมันเป็นเส้นบางๆเลยนะ บางๆเลยนะครับ ต้องแยกและแยะให้ออกยินดีเลยครับซุ้มเราก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับถ้า อยากจะสอบถามหรืออยากจะคุยก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ครับ063 542 4749ครับมาสอบถามว่ามาวันไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นส่วนตัวผมแล้วผมจะไหว้ครูนะครับทุกเดือนกุมภาพันธ์บูชาครูใหญ่ประจำปีแล้วก็จะมีการแจกทานข้าวสารอาหารแห้งมีแจกข้าวสารแจกไข่ไก่แจกน้ำมันแจกมาม่าแจกเครื่องแห้งของต่างๆประมาณ 1,000 ชุดนะครับแจกชาวบ้านบริเวณแถวนั้น ในทุกๆปี ก็ขอให้ผู้ที่ศรัทธาในพระศรีมหาอุมาเทวีนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งการใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา มีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์นะครับ มีสุขก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับเป็นชื่อบอยนะครับผมเป็นช่างแต่งหน้านะครับคนก็จะรู้จักในนามคุณบอยทีวีพูนะครับผมก็จัดซุ้มนวราตรีมาแล้วทั้งหมดประมาณ 7-8 ปีได้แล้วครับอันดับแรกเลยด้วยจิตศรัทธาก่อนเพราะว่าเราเนี่ยเป็นสายพระพิฆเนศเนาะแบบว่า ไหว้บูชาพระพิฆเนศแล้วเราก็เรียนศิลปะการแสดงแล้วเราก็มีอาชีพทางด้านความสวยความงามด้วยแล้วก็เขาก็เชื่อว่าพระพิฆเนศเป็นเทพแห่งความสำเร็จแต่ทีนี้วันนี้เป็นวันขององค์พระแม่องค์พระแม่ก็คือพระมารดาของพระพิฆเนศซึ่งเป็นพระแม่อุมาเทวีหรือว่าถ้ารวมปางกันแล้วก็จะเรียกว่าพระแม่ทุรคานะครับเราก็จะเป็นวันชนะศึกสงครามเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรเราก็จะประสบความสำเร็จทีเนี้ยเราด้วยความที่เราขอพรองค์พระแม่ไว้ว่าถ้าเราสำเร็จเนี่ยเราจะมาจัดซุ้มทุกปีแล้วทีนี้เราสำเร็จตลอดเราก็เลยมาจัดทุกปีครับองค์ประธานของเราในวันนี้เป็นพระแม่ทุรคานะครับผมรวมปางพระแม่อุมาเทวีแล้วก็พระแม่กาลีด้วยกันครับความเป็นมาของแต่ละองค์ก็คือจะอาจจะเป็นการเป็นแบบว่าขอก่อนว่าแบบว่าถ้าสำเร็จก็จะเอาองค์นี้มาอยู่ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยก็ทีนี้ก็รวมได้ประมาณ 4-5 องค์แล้วใช่ทุกปีเราก็ขอพรแล้วเราก็แบบว่าแบบช่วงไหนเราแบบว่าสมมุติเราเป็นช่างแต่งหน้าเนาะเราเป็นฟรีแลนซ์เราไม่มีเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะว่าแบบ บางทีงานน้อยเราก็จะแบบนั่งหน้าหิ้งพระแม่แล้วก็บอกว่าแม่จ๋าเดือนนี้งานน้อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเงินไม่ค่อยคล่องเลยเราก็จะแบบว่าคุยกับเขาแล้วก็แบบ สักพักหนึ่งสายโทรศัพท์ก็จะเข้ามาแบบบางทีมันก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เราแบบว่าจับต้องไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับปาฏิหาริย์เลยก็จะเป็นแบบว่าแม่แบบเดือนนี้ช็อตมากเลยแบบว่าเงินหมุนไม่คล่องเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะว่าขอพร คือเราอาจจะเป็นแบบว่า feel แม่ลูกอะเนาะเราจะคุยกับเทพประมาณว่าแม่เดือนนี้หนูอันนู้นนี่นั่นนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะว่า มันขัดข้องมันไม่สำเร็จเลยหรือหนูขอให้ดีลงานนี้ผ่านอะไรอย่างเงี้ยบางที100,000ก็เข้ามาเราก็โอเคอะไรอย่างงี้เรื่องอะไรนะประเด็นดราม่าผู้วิเศษอันเนี้ยเราไม่ตัดสินใครเลยมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยเราเชื่อในสิ่งที่เราจับต้องได้ในแบบของตัวเองแต่ว่าถามว่าเราเป็นผู้วิเศษไหมเราไม่ใช่ผู้วิเศษแต่เราเป็นแค่คนบุคคลหนึ่งที่ศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นเราก็ ไม่ว่าใครแล้วก็ขอให้ทุกคนอยู่ในความแบบดุลพินิจที่ถูกต้องแล้วกัน ก็ขอโอมศักตินะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จทุกประการนะครับ ไม่ว่าจะ คิดอะไรอยู่ขอให้สมความปรารถนาทุกประการเลยครับ ฝากคุณบอยด้วยนะครับ ช่างแต่งหน้านะครับ ใครอยากแต่งหน้าสวยๆก็ติดต่อมาได้เลยครับ
แบมือไว้รอเลยนะครับ แบมือไว้รอแล้วครับพี่